โควิด
เออคือสิแม่นบ่ย่านล่ะคือได้บูผัดนี่
เอามันออกมาอย่างตู้ข่อยสิเตยแม่นี่แม่
โอ้ ย มึงสิเตยจะได้ขี่เราแห้งหลายเนี่ยควรนาดังอยู่เนี่ย เตยแล้วเกิดวัยรุ่นเหมือนกันตีกันขึ้นมาตำรวจสั่งเลิกไว้ชนะผิดชอบ
วัยรุ่นราศีสไลด์บ่มีตีกัน
ผู้ขี่กูนี่
โอ้ยจะแม่นออกมาอย่างเอาไปไปเข้าไปเข้าไปตู้ข่อยจะเปิดตัวหัวหน้าบอยพี่น้องแฟนๆครับผม
โอ้ยโอ้ยช้าง
พี่อย่างอีกแกกี้
มึงจิมาเปิดตัวหัวหน้าอย่างหัวหน้ามึงกินข้าวว่าท่านอิ่มอยู่น่ะ
เอาคือกินตะบายสาม
กินแต่ใบสามไอ้เจ้ากินทั้งหยอกกันก็แบนอรดีสิอิ่มง่ายอยู่เลย
โอ้กินข้าวน้ำกันข้าเห็นอีหยังกันคือสิบ่อิ่มไงแล้วเนี่ย
โอ้ย ฮะ
ข้าเห็นหยังกัน
ข้าหยอกกันใช่ไหม กูยังได้มาสิป้อนเข้ากันซ้อนตัว
เอาจุ่มจุ่มจุ่ม
อีผักกีตับเฮ้ยกูบอกมึงจะเคลียร์แล้วอย่าเฮ็ดจังสี่
เอาแม่นหยังอีก
แม่งหยัง
ไม่หยังอีกล่ะ
อีสลัน
โอ้ย
กูบอกมึงอย่าเคลียร์เลยอย่าเฮ็ดทีวีกูพังอย่าเฮ็ดโทรทัศน์กูพัง
เอามันอึดปานนั้นเอามันออกมาอย่าง
กูซื้อให้ไหมเราไม่ใช่จอมพลจะพอได้ท่า
มึงบอกว่ามันห่างแล้วมันมันออกเร็ว
เอาเดี๋ยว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 เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นค่อยค่อยจากัน
เอาขึ้นเลยวะ เอามึง ว่าโทษ
มื้อนี้ตำรวจหลาย
คือเก่งกับพองแต่
ปืด ยายเจ้ามาปล่อยให้ลูกเจ้าตีข้างแน่แท้
ลูกพ่อมึงตี
ไม่หยังขนาด ฮะ
ผัว
โอ้ผัวเจ้าตีนั่น
เออ
ปืดเฮ็ดจังไหนจังได้ผัวพี่ แม่นหยัง แม่นหยังเด้อ
โอ้ยสีกันนี่หามึง สอหาพ่อหาแม่มึงอย่างโบ
โอ้ย
ไม่ได้ผัวรอเต้
มึงไปหาซื้อมาให้กูเดี๋ยวนี้โทรทัศน์นะ
มึงจะสิยากหลายภาษาพม่วนมืออื่นกับมึงเลยแต่ตัวมึงนี่ทูบกันตัว
ยูทูบอยู่ยังกับเบิงคักโทรทัศน์
เอาพอมึงส่งถึงมึงสิเครียดคักเครียดแน่แท้
มึงด่าปอบอี
เอาเอาอีกแล้วแจ็คกี้แจ็คกี้หยุดหยุดหยุดไอ้ไอ้เศร้าเศร้าเศร้าก่อนเศร้าก่อนโอ้ยพี่น้องหลาย
ว่าโทษตั้งแต่มีเก๋หน่อยมานั่งเฝ้าถึงบอกไงอีปอบเนี่ย
นั่น
โอ้ยบัดที่มึงเอาสนีมานั่งเฝ้าจะลืมชุดล่ำจะมาขี่ขาเขา
โอ้ย
หามึงเอ้ยหามึงบอกต้องเอาดูไปเอาโทรทัศน์ไปกูเดี๋ยวนี้
ฟังฟังฟังผมสะก่อนเป็นหยังกัน
เป็นผัวกับเมียกันค่ะ
เข้าใจว่าเป็นผัวกับเมียกันอยู่เถียงกันเลียงหยังขากันเลียงหยังเนี่ย
โอ้ยมันรักเหลตอทัดมันห่าง
โอ้โทษท่านห้าง
แม่นครับมันเห็นโทรทัศน์ข่อยห้างนี่
เออ
ข่อยนอนเบิกโทรทัศน์เบิกมวยอยู่ดีๆมาคุ้มมาสั่นมาเคลียร์ซ้ายเคลียร์ขวายี่ห้านี่
โอ้ยบักขีดพอรอดสีกูตะกี้บักขี่ขาเอ้ย
ว้าย
บอกคือนะอีห้า
ปืดไผล่อสีไผ
เอี่ยง
ไผล่อสีไผ
กูรอดสีมัน
ไปพ่อกันอยู่ใส
อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เอาคือได้เชิงกัน
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ปืดเขาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเจ้าอ่ะ
กูนี่เลี้ยงมัน
โอ้
บ่แล้วบ่แล้วเอ็ดจังได๋กับบ่แล้วมือนี่
ย เป็นผัวเมียกันเขาตีเจ้ามีขย่านเขาจะติดเลย
โอ้ยเฝ้าเลี้ยงผัวเลยกูบริยานเลยยังไม่ตั้งพอกัน
เอาพ่อย่านนี่คือเลี้ยงไม่ไกลแต่ขันบางนึง
กูมาตั้งหลัก
เอามาตั้งรักไก่แท้
ไม่หาอยู่ไกลหามือหรือหาคุณเป็นล้มเห็นไหน
เอาขันว่าพยานไปใช้กันไปพี่
มาไอ้ลูกอีห่า
อีแจ๊กกี
เดี๋ยว้ เจ้าหน้าที่เยอะบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวสืบจับไปหาไม่ให้เขาเนี่ย
อย่า มึงยาเหรอมึงยาหนา เมียเรียนภาษาก็ขึ้นนานะ
มันเป็นอย่างขันเลือดผู้ชายขึ้นมา
แต่แม่กูเพิ่งไม่ป่าเนี่ยกูสิบอกเด้อ
เอาคือส่งเบาใหญ่ที่เอาเจ้าบาทด้วย
คือว่าเราใหญ่เถอะ
คือว่าบ่ยาน
วัดโทษ
แม่ไหนมีแต่จีตุ่มอยู่มันก็จะเล่นจ่อจันมาอะไรถอ ห้ากูขลาดมืนห้ากูแทงลูกเทียนตั้งไหน
โอ้ยมีลูกรับการพร้อมทีเดียวนี่
ห้าลูกมันนี่จะไม่ได้อ้อมสุพี่น้องราศีกินบันอำเภอสติ
โอ้ยทองได้จักเดือนแล้วยศทองทองได้จักเดือนแล้ว
เอียง
ทองได้จักเดือนแล้วนั่น
สิบหกปี
นี่มันสิเขาโรงเรียนอยู่ในหันเลยติ
จบมหกแล้วมันโทรมาบอกอยู่เมื่อก่อนนี่
ไปซื้อให้เขา
พากูไปซื้อเห็นไหมเปียงแจกี้
ไปซื้อหยัง
โทรทัศน์
โอ้ยบ่ต้องไปซื้อง่า
เอา
นี่นี่คอยนี่ตัวแทนจำหน่าย
อุ้ย
ตัวแทนจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าบริษัทหนูซิงเล็กสเกิล
อุ้ยก็ไม่จะทิ้งเกินหรอกอุ้ย
เนี่ยห่านี่ก็ได้
อุ้ยตื่นกูหาพอมึงอย่าง
สัตว์มึงเนี่ยบ่ซ้ำเกาเลียเนาะ
เออบทซิ่งเกิดของเขาหนูซิ่งของคอย
ที่
แมนเจ้ามักแบบไหนมันมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเบิดโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นเตารีดมีเบิดตัวอย่าง
ยังว่าโทรทัศน์โทรทัศน์
อย่างไรโทรทัศน์
เออ
เอาไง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 
เอาง่ายๆบ่
จอยยังไง
จอง่ายๆจอแบนแบบติดฝาผนังกับพี่เออโอเคลาละเท่าผัวพ่อมา
แม่นค่ะ
เอาเอามาขายนี่เลยติ
เอามาขายนี่เลยพี่น้องเมืองน้ำฮะพี่น้องอยากได้
อ๋อ คือท่านใจเถอะวะ
ปาดพุ่นล่ะ มีหอดนายแบบ นายแบบก็มีลูกบาดเลย
เมน
เนี่ย
ป้า มันคือหนังตะลุ่งเถโทรทัศน์นี่ยัง
หนังตะลุงจะไหนยังมาโทรทัศน์ ระบบชัด
จอเท่าไหร่ค่ะอ้อนจออยู่พี่เว้ย
โอ้ยอีห่า
เห็นบ่ได้อีสันดานนี่ก็เลยมือนี่ เปิดจังไหนคะ
เปิดมันมีรีโมท
ไม่จักช่องนี่
หา
มันมีจักช่อง
ไม่จักช่อง
มีสามร้อยช่อง
โอ้ป้าดมีรายการอย่างนี้
มีเบิร์ดประวัติเป็นมวยรายการหมอลำช่องคนอวดผีโทรทัศน์โทรทัศน์ข่าวอมรินทร์ทีวีหมอลองหมอลำมีเบิร์ด
มีช่องหมอป่าบ่
อุ้ยช่องหมอป่าบ่มี
เป็นอย่าง
แล้วจับคนดู เออ เอาเอาเลยบ่เปิดเปิดภาพภาพ
เอาเลย เอารีโมทไหม
ภาพคมชัดแจ๋วระบบเฮดดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดปุ๊บติดปั๊บ
ยังไม่ได้สั่งเกิบค่ะ
บ่โอ้ยเกิดมันจะใช้รีโมท
แต่ว่าเตรียมความยังเราเอาเกิบไปรีโมทมานี่
รีโมทเอาบ่เจียดมเมืองที่ล่ะบ่เจีย
มือนี่คือว่าเอาแนวไม่ซะ
รีโมทว่าบัดนี้
โอ้ยยังไปดมของเขาอยู่
รีโมทมาสุ่มเทมันนี่
รีโมทถือขีดตม
โอ้ย จะว่าหัวอีหยังดอกไม่ยังนี่เลยเนาะ
หัวขาดหัวแน่เถอะ
แม่นข่อยเป็นบ้าที่จะเป็นบ้าแล้วนี่
เจ้าสิเบิ้งซ่องไหน
เมื่อนี้บุญบังไฟบุญปูตาปูเตอเพิ่น
แมน
เออ
สิพาพี่น้องมาฟังช่องธรรมะซะก่อน
โอ้ช่องธรรมะ
เปิดปุ๊บติดปั๊บ
เจริญพรญาติโยม วันนี้ท่านทำบุญกันหรือยัง ทำยัง ถ้ายังไม่ทำก็ไปทำซะทำแล้วจะพาไปสันเขื่อน
เปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่อง
โอ้ยเปลี่ยนโอ้ย งานหมอลำแม่นี่แหม่เอามาทำมาอหย่าง
มันคือองค์หมอปลาอะไรแทน พี่น้องอยากมามวนมาสื่นบุญของไฟเหมือนนี่
เอาหมอลำ
ฟังเพลง
เพลงผู้ใด
เอมประภัสรามาบุญทันเปิดปุ๊บติดปั๊บ
เอ็มอภัสรา
เจอสิเนม เนมขยอนยัง เป็นเดซึง หรือว่าเป็นแจ็ค
เอ็มมันหนาไงแต่เปลี่ยนซองเปลี่ยนซอง
พูดดีดอก
เปลี่ยนซอง มันล้วนมันล้วนโทรทัศน์ล้วน
ว่ามัน
เปลี่ยนเราก็ยังไม่ออกอยู่ฟังผู้ใหม่
เอาผู้ใด
นักร้องสาวอมตะ
ผู้ใด
นักร้องเสียงเด่นเดือนเพ็ญอำนวยพรเปิดปุ๊บติดปั๊บ
เดือนเพี้ยนกันมา
ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างเอายังเขาคอยสวรรค์รอยจะรับเข้าพระสุเมนสุเมน สุเมน
มันล้วนมันล้วนมันล้วน
สุเมน
ห่างพอดีโทรทัศน์เขา
บัดนี้ เดือนเพ็ญพงสี่ ฟังผู้ใหม่เดือนเพ็ญแล้วสาธิตทองแก่นเปิดปุ๊บติดปั๊บ
สาธิตกลับมา
พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าพาควัน ส่วนอายเป็นมือสังหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด มันจิคอคักคอแน่แท้
มาหนาคือผัวกูสถาธิต
บอแมนบอแมนสาธิตอะไรใส่แว่นตาดำอยู่
แม่นหรือว่าแม่น
สาธิตสาธิต
ที่
แมน
มาวงเพลิน มาวงเพลินต้องศิลปินเพลิน บอย ศิริชัยใจเกินร้อยเปิดปุ๊บติดปั๊บ
โอ้บอย ศิริชัย ได้ออกโทรทัศน์
ใต้ต้นสเป พระถังฟงเล ดังว่อนวอน ใจหำฮี หำหอน คิดถึงบางอ่อนตอนที่
โอ้ยเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องบอยยังเป็นหนังสิ
เปลี่ยนช่อง เปลี่ยนช่อง
เขาจากไปแล้ว
เปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่อง
เอา โทรทัศน์จอบดีเลยบอยขึ้นหน้าเข่งแข้งแท้
กัดตัวล่ะ
มีบอยแล้วต้องมีแอนอรดีเปิดปุ๊บติดปั๊บ
แอนอรดีกับมา
แบบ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 ต้องฝ่าต้องฝ่า ต้องฝ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าเปิดอีหยังเมื่อกี้นี่ เจ้าเปิดยัง
แอน
เอาแอนคือเปียงสั่น
แอมยิงออกมาคืองูเห่าแทนแหม คือมีเขียวสองเหลี่ยมบางท่าน
เบิ่งไม่ดู
เป็นกูตาไล่ติ
เอาไม่ดู
แอนอรดีเปิดปุ๊บติดปั๊บ
แบ๊ะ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  แบ๊ะแบ๊ะตั้งฝาก
โอ้ย เบิดเลยบ้านเนี่ยแอนเป็นแบบนี้
โอ้ย
เอาปูไหมนะ
เอาผู้ไหม
เอาปูไหม
พี่น้องหัวโดนแล้ว
เออ
พาพี่น้องไปฟังทำไมจากกันเปิดปุ๊บติดปั๊บ
โอ้ธรรมะ
ทำบุญกันยัง ทำแล้วจะพาไปสันเขียน
ไปเฮ็ดหยัง
ฮะ ทำยังไปทำซะ
เปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่อง
โอ้ย
บ่คือดอกหลวงพ่อนี่
เจ้ายังสัน
เดือนเพ็ญหน่วยพรเปิดปุ๊บติดปั๊บ
ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอย
เอา เอาคือเป็นสัน เดือนเป็นคือเป็นสัน
มันคือคนคนละสูติกับเดือนเพ็ญสุแรกว่าหันนี่ มันแม่นว่านี่ บัดนี้ฟังนักร้องสาวจากร้อยเอ็ด
ผู้ใด
กินตลาพูนลาเปิดปุ๊บติดปั๊บ
โอ้กินตลากับมา
แตงโมแตงโมแตงโม
อันซุปปรึกษากันว่ากูถามแน่ออกมา กินตลานี่จะเป็นหน้าตาสิ
กูของใจอยู่
ของใจยังอีก
แอนอรดีเปิดปุ๊บติดปั๊บ
ยังไม่ทันได้แล้วอยู่ตีแอนนี่
แบ๊ะแบ๊ะ แบ๊ะแบ๊ะตั้งฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอก เอาสิซะ
เอาไหน
จิตใจกับสมองกูปั่นป่วนแล้ว
เจ้าเฮ็ดยังไง
ฟังพี่น้องกับเบิ้งธรรมมาซะ
เอาธรรมะดีกว่า
เปิดปุ๊บติดปั๊บ
เออธรรมะธรรมะให้พี่น้องเบิ่งธรรมะ
แอบไป
เออ
แอบไป
อะไรไม่ไม่
ฮะ
แบ๊ะ
ฟ้อง
แอบไป
ธรรมะแม่หลวงพ่อ
ฟ้อง
ฮะ
พระ
อีแก
เดี๋ยวมันบ่แม่น อันนี้มันธรรมะอยู่สันเขื่อนตัวเนี่ย
บักปอบนี่ขจักอีหยัง
มึงกับรับหูรับตาสไลด์ซอกข้อในบักสันดาน อีเป็ดเด็กบ้าปากว่าตีอีห้าเป็ดเทพเท่านี่
หัวเจ้าติ
จัก
หัวเจ้าติ
เฮ้ย
กูอายุมันไปคือคุณคุณแท้อีห้านี่ก็ต้มตุ๋นกูตัวนี้
ชื่อบ่จ้าชื่อบ่
ซื้ออีหยัง
โทรทัศน์
กูไม่ซื้อดอก แอน
แบ๊ะแบ๊ะ
โอ้ย
โอ้ย บ้านเอพีฝ่าเมียเด้อ
ไม่หยัง
มามาเขาหนาออก
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ไป แม่นหยัง
มือนี้พี่น้องมาหลายอยู่หน้าห้านหัวขวัญเจ้าคักๆเนี่ยซี่นี่สิพาหมูเจ้าเล่นเกมซะก่อนยามมื้อนี้
เดี๋ยวนี้ยังอีก
เป็นเกมเนี่ยว่า
เกมยังอีก
เอาเล่นเกม
แปด ตรง
แม่นหยัง
ค่อยเจ้าไม่ไงแถ่
ใช่ มือนี้ใส่สุดได้ยัง
เมียมึงกว่ามันขอหลามบังหาสิบ
ไปเอาเสียผู้ใดมาใส่
ฮะ
เอาเสียผู้ใดมาใส่
ไว้กูซื้อไหมเหรอเนาะ
ไม่จะมาเสียมาซื้อไม้ทอเสียเมียเจ้าของนั่นน่ะโอ้แปดสวัสดีค่ะผู้เป็นไง
เดี๋ยวไปว่าเราเจ้าจะประกาศยืนตรง
เมีย กว่ามันกระบองสอหอ อยู่พี่อันหนึงนะค่ะเจ้าหน้าที่
อีหยัง อีหยังอยู่เพียหนึ่ง
ข้อตะปู
เอาล่ะสิพาเล่นเกม
เจ็บไม่ยังไงพง
เล่นเกม ทดสอบสมองประลองปัญญาผู้ใดสีหัวไว้ก็กัน
อุ้ยขันหัวไว้สู่อยู่ขันหัวล้านคือจะบ่สู่เพิ่นนี่ดอก
โอ้ยอีผีคูปากมึงเอ้ย
อุ้ยมาเหลี่ยมดีแท้
ไม่
อย่าบายอย่าบายพระคู่เพิ่น
พระคู่แม่มึงสิ
มันเป็นแบบนี้เกมเนี่ยสิงสารสัตว์จะมักหยัง
ไม่หยัง มาควาย
คุ้ยห่องวางไหน
อ่า อ่า
เอาคุ้ยน้อยงอหาแม่
อ่า
โอ้เอาเอาคุ้ยแม่งอหาลูกดีกว่า
อ่า อ่า
เออเอาเสียงนี่เด้อ
อืม
เออคืออยู่ตัวล่ะ
เพื่ออย่าง
โอ้ยอีควายเอ้ย
อย่าว่าให้กัน
จะไปหาย่องกัน
ไม่ตรงสิงสารสัตว์จะมักหยัง
กับแก่
เอ้ากับแก่ห้องวางไหน
เก๊กเก่า
คือห้องตะโตะ
โอ้ยมึงห้องตัวไม่เนี่ยตัวนี้เขาอัน
อันตี
เออ
กับแก่สัน
เออเจ้าเสียงนี่เด้อ
เออ
ยายซีเจ้ามักอีหยังสิงสารสัตว์
มักหมูค่ะ
เอ้าหมูห้องวางใด
อูด
อุ้ยหมูยังไม่เหี่ยนแท้
หมูน้อย
หมูน้อยดิ
เอาหมูแม่จ้าหมูใหญ่ไหม
หมูใหญ่
เออ เอามันคือคือเอาเอาหมูเอาหมูกำลังเสื่องกัน
ฮะ
หมูเสื่องกัน เอาเสียงนี่เลย
เสียงนี่
เอาเสียงหมูเสื่องกันแม่เจ้ามักเสียง
มักแมวครับมักแมว
เอาแมวห้องวางใด
แมวนี่นะครับ
แมวห้อง เอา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 แมวตัวผู้
แมว
โอ้
เออมันดู
แมวตัวแม่ เออแมวกระเทย
อย่าแตกสาว ถ้ากูกับขี้เดียดจะขวางอยู่นี่
บักน้อยๆนั่นก็เล่นน้ำหมูติ
เออ
เอาเจ้าถามมึงดูสิ
บักลามักเสียงหยัง
เสียงลิงครับ
ลิงห้องจะไหน
เจ๊กเกียก
เออ
เออโอ๊ย
บ่ต้องเอาเสียงเก๊กๆเอาเสียงซะนี่ห้องผัวผัวลองเบิ่ง
โอ้ย
โอ้ย
มึงอย่าไปบอกมันมันบ่ได้ทองมาเนาะ
ไม่เบิ่งจะมักเสียงหยัง
ฮะ
โอ้ย
อธิบายไง
มักเสียงหยัง
เจ้ามักสัตว์อีหยัง
อึง
เออห้องว่าไหน
แป๊ะแป๊ะโอ้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยอีผีมึงเอ้ย
งางงางฮิ
เออ จำเสียงสัตว์ของเจ้าของไว้ให้มันได้เบิดทุกคน
อืม
กฎกติกามีอยู่ว่าใส่ไม้นะผมตัวเดียว
อ่ะ
ห้องใส่ดนตรีสามชาไม่ผมเนี่ยจูปากผู้ใดเอาสัตว์ตัวนั้นอาจารย์ครับสามชาให้นะอาจารย์โทนี่
แวบแวบ
โอ้ย
อีแกกับเซเมนสมองบ่มีอยากบ่มีขืนนอแจก
ข่อยคืดน้ำยายบึงอยู่
มึงจะไปขืนน้ำอย่างจะมีเขียว
เอากล้วยกล้วย
มา มา ฮะ มา
กับแก่กับกับแก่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 กับกับ กับแก่กับกับ กับแก่กับ กับแก่
ของเขา
ไม่ใช่จะไปห้องเสียงเขา
จากแล้วมันเป็นแต่
เอาจังสี่ซะแจ็คกี้ข่อยประกาศตีแล้วให้เจ้าผ้ามูเหรียญซะ
ค่อยๆบอกมาว่างานจักมิดอย่ามา
เออจัดการเลย
มาพี่
พ่อนาสิออกก็ดิ
ออกจังออก
เอียนเอาพี่น้องจากมึงเอียนไปค่ะ
โอ้ยพอได้ถาโดนปะนั้นพอได้ถาปะนั้น
พ่อนาสิออก
ขอเสียงเบิ้งมาเสียข่อยขอเสียง
ขอเสียงเขาสิบังเอียนเนี่ยค่ะ โอ้โอ้จนหนวกหูโอ้
ขอเสียงคนอยากฟังเสียงหมูเนี่ยค่ะ
นี่ไปฟาร์มอยู่นี่ฟาร์มมันอยู่นี่ขี่ไป
บ่ได้เกี่ยวกับตัวอยู่ฟาร์ม
อันนี้แม่มันดิ
เออแม่พันธุ์นี่นะไม่จังเลิศไปกัน
โอ้ยอย่าฟาร์มให้ ให้ให้ลายอื้อน้ำลายก็ได้เหือ
เฮ้ย จังเป็นลีลาเอากัน
กับแก่กับแก่กับกับ
งาง งางฮิ งาง
สู่เขา สู่เขาสาว กลัวใจซอยมึง กับแก่กับแก่กับแก่กับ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 แก่กับแก่ กับแก่กับแก่กับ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 
งาง งางฮิ
กับแก่กับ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 แก่
โอ๊ย
ไม่หยัง
กูสิตายอีเป็ดมึง
สิตายกันที่เป็นหยังพี่น้องกำลังหัวดีกำลังมีความสุข
ขันกูตายประกาศจะต้องกูพ่อยี่สิบบาทดอกอยู่นี่
เอาไปกันไหม
อัน โทนี่มึงก็จะเห็ดไปแล้วบักเป็ดมึง ต้องบอกหูแม่อะไรรู้ โอ้ยกูเรียกพวกถือกว่านี่
ไปค่ะ
แป๊บแป๊บโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยมันก็จะเป็นรัดเนาะ แต่กูไม่ได้ตั้ง
ไปกัน
แป๊บแป๊บโอ้ย งาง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 
กับแก่กับแก่กับแก่ กับแก่
อีหมู มึงไปใส่มานี่นี่จะย่างนี่
โอ้ย
ไม่หยัง
คือว่าอยากไปผู้อื่นนะคือวนเวียนแต่น้ำกูแท้
เอากระแยงไปเพราะทุกโอ้เมื่อกี้มันอาจจะเร็วเกินไปก็ได้คอยเห็นใจเจ้าอยู่พี่แต่ว่าเจ้าคือเห็ดคือ เจ้าคือเห็ดคือแท้เจ้าไปได้เสียงนี่พระจะใส่
ไปซ่อม
ซ่อมอยู่ใส่
โรงพยาบาล
เอาก็ได้ไปซ่อมอยู่โรงพยาบาล
ยากูเหรอเนาะ
เอาไงเจ้าเป็นหยัง
เป็นอย่าง
ยากูอยู่ห้องออกซิเจนพุ่นแล้ว
เป็นหยังบัด
กูก็ถอดปลั๊กไอ้ตา
โอ้ ไปลักดึงสายออกซิเจนพอไงออก
ว่าตายเฉย
ว่าตาย
เออ
เอาเดี๋ยวนี้
เออ
อุ้ยมันมาแข็งเถอะ
เฮ้ยไม่ต้องไปโชว์เอาสิเมื่อกี้อาจจะเร็วไปเอาเจ้าเฮ็ดเสียงหมูใส่ดนตรีผู้ไทยมาจังซา
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ไม่หยัง
ให้ร้องแต่ผู้ไทยดิบ่
เสียงหมูผู้ไทยหมูสกลนครแถวนครพนมเนี่ยฮะ
อาสิว่าไปได้บัดนี้
เออว่ามีไหนก็ต้องเมาให้ไปไหนไปกัน
เดี๋ยวเอาเงินก่อนเด้อ ขอบคุณค่ะ
ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบักกอกทีนี้ก็ดอกนี่
ฮะ เสียงแหละ ฟังเสียงเอื้องผู้ไทย
เสียงหยังก่อน
เอื้องผู้ไทย
งางงางงาง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ้านเขาสวงกันเล่นสิเฝ้าเล่นเฝ้าแล้วมึงจะมาหัวหาแม่มึงหยังแม่มึงเสียวผัวไหมมึงมาเห่า
ยันระดับไหมไปเจ้าพุ่น อีอึงมานี่
งางงาง
กับแก กับแก
เอ้ย ยิ้มยิ้มยิ้มหาพ่องเหรอ โอ้
มา
ไปยัง
ยังเมีย
เบิดทุกคนสิ หกคนมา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 เอาเงินมาเอาเงินมาเอาเงิน
หก มาบัด เออ
ไปเอาเงินก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เพิ่นขายเลขบ่เพิ่นก็เงินหลายแต่
ขอบคุณค่ะ นายกเมียเป็นนายกก็ไม่แจกเป็นนายก
ค่ะแวบแวบค่ะแวบแวบ
โอ้ย
มา
อย่ามาอย่ามา
ไอ้พงไอ้พง
มาแม่มาแม่
ไอ้พง
ขอบคุณครับ
มา
พ่อไป
บ่บ่บ่
นี่หยัง
เอาผู้ไทยเสียงหมูผู้ไทยละฟ้อนเข้าไปพร้อม
หัวหน้าสิออกแล้ว
โอ้ยออกจังออก เอาหมูผู้ไทยก่อน
แอนสิออกแล้วแม่
โอ้ยออกออกจังออกหมูผู้ไทยฟ้อนเข้าไป ไป เอาไหมน้ำยายตุง
ฟ้อนพร้อมฟ้อนพร้อม
ฟ้อนน้ำ ฟ้อนพร้อม
พ่อ
โอ้ยพี่น้องครับสดๆเป็นแห้งใจแน่พี่น้องครับมอบความสุขให้พี่น้องทางด่านเสียงฮอลอสำหรับคำขึ้นมือนี้ครับเจซีพ้นลำแจ็กกี้ผีบ่อยากยายตรงตลาดควายพร้อมกับใจบึ่งครับมอบความสุขให้พี่น้องสำหรับคำขึ้นมือนี้ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆกับการชมหมอลำใจเกินร้อย